แล้วหนูบีบทำไมเนี่ยตีดีบทำไมเนี่ย อะไรเขายังไม่ได้ทำอะไร
เอาอะไรครับ เผ็ดหรือหวานหรือเปรี้ยว
โอ้นี่เป็นอาชีพหนึ่งที่
ครับ
บ่ได้อยู่จักเทื่อบ่ได้หยุด คุณน่ะมีหนึ่งสองมีหาเตาตัวนี้ โอ้ ไปเห็นอยู่อิหยังก่ออยู่หน้าตาลคือกันบ่ได้ว่าง เล็กหน่อยต่อคิวสื่อว่าสั่น มันแสบหม่องใดมันคือหมักให้เด็กหน่อย
ข้าวสี่แผ่นนะครับนี่เลยครับ
หวานซีแล้วด้วยจ้ะ เผ็ดกับหวานเนาะค่ะเนาะแล้วกับ
นี่เด้คนสั่ง
สั่งหวานอย่างเดียว
นี่ค่ะสี่แผ่นกำลังเริ่มออกแผ่นแรกแล้ว
อืม จากนี้นะไปไสต่อบัดนี้วันเสาร์นี่
บ้านครับบ้าน
บ่ บ้านไหนก่อน
คุ้มค่ำจ้ะ
คุ้มค่ำพระใหญ่ผู้
แม่นค่ะ
โอ้ไปไกล วันข้านนี่แม่นอยู่บ่แม่นเจ้าอยู่บ่ขาย
ค่ะแม่น
โอ้ยผู้เดียวกันนี่เนาะ วันข้านว่าหันไปบ่ได้ ไปบ่ทันหรือที่เจ้าบ่ได้มา
ไปอยู่ด้วยค่ะวันเสาร์เด้
อืม